สวัสดีครับ รายการใครใครก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ติจะมานำเสนอเมนูที่มีชื่อว่า Adobo นะฮะแล้วก็เราเลือกเป็นไก่ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็น Chicken Adobo นะนอกจากนี้เรายังสามารถเปลี่ยนเป็นหมูได้ด้วยนะ แน่นอนครับมันคืออาหารอันดับต้นๆเลยในประเทศฟิลิปปินส์นะที่หลายคนเนี่ยพลาดไม่ได้นะฮะไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือว่าชื่นชอบอะไรบางอย่างนะฮะก็เมนูนี้เนี่ยเหมือนกับถ้าเทียบกับบ้านเราเวลาฝรั่งมาก็อาจจะเป็นประมาณผัดไทยต้มต้มยำกุ้งมัสมั่นส้มตำอะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไหนๆเราก็เดี๋ยวเราก็จะต้องได้รู้จักชาวฟิลิปปินส์ต้องมีเพื่อนเป็นฟิลิปปินส์นะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่า Adobo ใช้อะไรบ้าง Chicken Adobo นะครับที่แน่ๆเลยก็จะต้องมีปีกไก่นะผมเห็น หลายบ้านหลายคนที่เป็นชาวฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็จะใช้บางทีก็จะเป็นโคนปีกไก่บ้างบางทีก็จะเป็นเนี่ยไข่ตรงเอ้ยไก่ตรงตรงกลางนะช่วงกลางปีกอย่างเงี้ยก็ก็ได้เหมือนกันทีนี้ท่านผู้ชมก็อาจจะเลือกเอาแล้วกันเนาะเพราะว่า มันก็จะต่างกันนิดนึงอันนี้เนี่ยจะแบบว่ามันๆนิดนึง ส่วนในเป็นที่เป็นโคนปีกเนี่ยมันก็จะเนื้อเยอะกว่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ลองเลือกเอา อันนี้จะเป็นพริกไทยดำครับ bay leaf นะครับ น้ำส้มสายชูนะอาจจะเป็น grape vinegar หรือจะเป็นน้ำส้มสายชูอะไรที่มัน อร่อยหน่อยไม่เปรี้ยวมากนะคืออาจจะไม่ใช่พวกน้ำส้มสายชูที่ดองพริกอะไรอย่างนั้นนะคือถ้าเป็นถ้าพวกนี้มันก็จะนวลกว่ามันจะหอมกว่านะฮะแต่ถ้าเกิด ใช้เป็นแบบน้ำส้มสายชูบ้านเราก็อาจจะลดลงนิดนึงเพราะผมคิดว่ามันน่าจะเปรี้ยวกว่านะนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย เนาะก็อาจจะเพิ่มปริมาณนิดนึงนะผมว่าอร่อยอย่างเงี้ยพยายามหาที่เป็น พวกผลไม้นะฮะน้ำส้มสายชูผลไม้ก็อร่อยดีอันนี้จะเป็น น้ำตาลครับ แล้วก็ ซอยซอสนะฮะผมจะ แอบ ผสม ซอยซอสของญี่ปุ่นเข้ามาด้วยเป็นพวกโชยุพวกอะไรพวกนี้นะครับมันอร่อยดีแล้วก็ เห็นเยอะมากนะครับคนฟิลิปปินส์ใช้พวกซีอิ๊วของญี่ปุ่นนะหรือว่าที่เขาเรียกว่าโชยุเนี่ยหรือว่า soy sauce นะฮะ ก็เหมือนกันเลยนะฮะแค่เรียกกันคนละภาษาเท่านั้นเองอันนี้จะเป็นหัวหอมครับหั่นอย่างนี้แหละประมาณนี้นะฮะเหมือนเหมือนเราจะทำพวกผัดเม็ดมะม่วงอะไรเงี้ยประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมสับครับเท่านั้นเองนะฮะสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชม ได้ที่เว็บไซต์ของเราเลยครับ FoodTravel ดอท ที วี ครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า easy Adobo นะจะเป็น Adobo แบบง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วมันก็มีหลายสูตรหลายขั้นตอนเหลือเกินแต่ผมเลือกเอาที่ง่ายที่สุดนะมาให้ท่านผู้ชมได้ลองทำดูก่อนเนาะนอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดอยากจะทำวิธียากหรืออยากจะทำ วิธีที่ยากกว่าเนี้ยก็ท่านผู้ชมลองไปเลือกดูทีได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะผัดกระเทียมแล้วกับน้ำมันนะฮะเบาๆไปก่อน แล้วก็ตามด้วยไก่เลยนะให้มันตึงๆเท่านั้นเองนะฮะเราเราไม่ต้องการให้มันสุกเดี๋ยวมันจะสุกแน่นอนนะฮะเดี๋ยวมีขั้นตอนหนึ่ง อ่าแล้วก็มีอีกหลายวิธีนะยกตัวอย่างเช่นวิธีหนึ่งก็คือ ทางบ้านอาจจะผสมทุกอย่างปั๊บนะฮะส่วนผสมทั้งหมดที่ผมบอกทุกอย่างเมื่อกี้แล้วก็น้ำอีกประมาณ นะน้ำอีกประมาณหนึ่งขึ้นอยู่กับไก่นะฮะ แล้วก็ให้มันท่วมไก่นิดนึงหมักไว้เลยใส่ตู้เย็นไว้นะฮะหมักเอาไว้ จะกี่ชั่วโมงก็ได้ไม่ต้องไปนานมากไม่ต้องถึงครึ่งวันก็ได้นะฮะเสร็จแล้วก็เอามาต้ม หมักเสร็จปุ๊บออกจากตู้เย็นมาแล้วก็ต้มจนน้ำแห้งนะฮะ จะวิธีค่อนข้างจะคล้ายๆกับไอ้เจ้า ตาปลานะเนื้อตาปลาที่เป็นเหมือนอาหารเช้านั่นแหละ ได้เหมือนกันครับหรือว่าจะเอามาผัดให้กระเทียมมันหอมเนื้อไก่มันตึงติดเกรียมๆนิดๆก็ได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางบ้านลองเลือกเอานะครับ แล้วก็บางสูตรเนี่ยก็จะมีการใส่พวก ginger พวกขิงนะฮะแว่นๆลงไปนิดนึงอะไรเงี้ย เนาะแต่ว่าวันนี้ผมจะเอาเป็นแบบนี้แหละเห็นคนฟิลิปปินส์ทำสูตรนี้กันเยอะเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะผัดสักแป๊บหนึ่งเป็นไง ให้มันตึงกว่านี้หน่อยแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ครับตอนนี้ก็ นะฮะหอมกระเทียมนะฮะสีเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวต้องรีบใส่อย่างอื่นไปเดี๋ยวมันจะไหม้นะฮะแล้วก็ มันจากหนังไก่เนี่ยก็จะออกมานะฮะเยิ้มออกมาแล้วก็ คลุกเคล้ากับกระเทียมโดนความร้อนเข้าไปก็จะยิ่งหอมเข้าไปอีกนะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเขา เนาะผมก็จะใส่หัวหอมลงไปครับ ผัดอีกนิดเดียวเท่านั้นนะฮะ ก็ให้หอมมันหอมอีกเหมือนกันนะฮะ เราก็จะตามไปด้วย ซีอิ๊วก่อนละกันนะ จะได้เข้มข้น จะได้อร่อย นะฮะ ผัดเสร็จนิดนึงให้มันสะดุ้งไฟสะดุ้งแบบว่าความร้อนหน่อยนะฮะ ง่ายมากๆเท่านี้เองตามไปด้วยน้ำเปล่าครับ วินิก้านะครับน้ำส้มสายชู ทุกอย่างเลยครับน้ำตาลนะฮะ พริกไทย แล้วก็เบลีฟนะฮะ ทิ้งเข้าไว้อย่างเงี้ยครับเคี่ยวไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่ครับ โอเคครับก็เป็นนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำแห้งประมาณนี้นะฮะ ให้เหลือน้ำประมาณหนึ่งเนาะประมาณว่า แบบว่าราดข้าวเป็นเยิ้มๆสักนิดหนึ่งก็โอเคนะฮะไม่ต้องให้แห้งมากเหมือนไม่ต้องให้แห้งมากเหมือนกับไอหมู ตาปลานะฮะที่จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่จะเป็นเมนูเนื้อนะครับแต่นี้จะเป็น Chicken Adobo เนาะจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะเราจะเหลือน้ำไว้นิดนึงเนาะที่เหลือเราก็เพียงแค่ราดลงบนข้าวสวยร้อนๆนะเป็นอันใช้ได้นะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการลงจานกันเลยครับ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะมีข้าว เป็นแบบข้าวคลุกกระเทียมนิดๆนะฮะใส่ต้นหอมนิดนึงมันจะได้ไม่ดูแบบว่า จะได้ไม่ดูน่าเบื่อนะจะเป็นแบบว่ามีเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลอย่างนี้นิดนึงนะครับ แล้วที่เหลือนี่เราก็แค่เอา ไก่เนี่ยลงไปเท่านั้นเองก็เสร็จแล้วนะครับง่ายมากๆเลย วางนี้นึงตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยนะฮะก็ อีกสักชิ้นหนึ่งตรงนี้เข้าไปอ่าแล้วก็ ที่เหลือนะ หัวหอมเนี่ยหวานๆใส่มันลงไปครับ นะฮะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ น้ำสักหน่อยเป็นไงไหนๆเราก็เหลือน้ำไว้ให้มัน มีคลุกคลิกนิดๆนะครับ เยิ้มๆเป็นไงโอ้โห นะฮะโอ้สุดยอดละ นะครับเหมือนเดิมนะฮะลองทำดูนะฮะอัตราส่วนก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราครับ FoodTravel ดอท ที วี ครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีครับ